ยี่สิบแปด ปีกับ สิบเก้าล้านสามแสนคันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ กับ Honda Wave Honda Wave วันนี้มีอะไรใหม่ Honda Wave วันนี้มีทั้ง สาม รุ่นย่อยใหม่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย สำหรับล้อซี่ลวด ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย สำหรับล้อแม็กสีดำและ หกหมื่นแปดร้อย สำหรับล้อแม็กสีน้ำตาลไหมสีทองเขาเรียกสีทองเขายังมาพร้อมกับสีพิเศษนะทุกคนเป็นสีใหม่ของเขาก็คือสีน้ำเงิน สีขาวแล้วก็สีน้ำตาล ซึ่งก็จะเห็นได้อยู่ตรงนี้เลยว่าเป็นสีน้ำเงินออกเข้มๆนะ เห็นไหม และมาตัดกับล้อสี น้ำตาลไหมนิดนึง ยังไม่มี เอ บี เอส นะทุกคน แต่เขาเพิ่มระบบเบรก ซี บี เอส มาให้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ในเจ้าตัว Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ไม่ใช่แค่นั้น หน้าตามันอาจจะเหมือนเดิมทุกคน แต่ว่า เขาเป็นกุญแจ keyless แล้วฮะน่าเป็นไง คุณจะสามารถเปิดเบาะเปิดรถจากกุญแจ keyless ตรงนี้ได้ และเขายังมี power charge ให้ สำหรับตัวชาร์จด้านหน้าด้านนี้เลยนะ คือถ้าเกิดคุณจะชาร์จ device ต่างๆที่ติดตั้งตรงนี้ก็คือสายก็เข้าตรงนี้ได้เลย และตะขอแขวนของ ที่เขาเพิ่มมาให้อ่าเป็นไง ใต้เบาะเขาบอกว่าใส่หมวกเต็มใบได้หนึ่งใบ ซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะใส่หมวกเต็มใบได้หนึ่งใบนะ เพราะว่าใต้เบาะเขาลึกมากทุกคน คือหลุม U-box ด้านหน้าเนี่ยมันลึกลงไปถึงข้างล่างนี่เลย และถ้าเกิดคนสงสัยว่า เฮ้ย มันเป็นรถดัมเบรกหลังแล้ว ซี บี เอส มันจะทำงานยังไง ทุกคนมาดูนี่ ไอ้ก้านลิงก์ด้านหลังเนี่ย อ่า เห็นไหม เขาจะมีนอกจากสวิตช์ของเบรกแล้วเนี่ย คุณ zoom up เข้ามาดู เขาจะมีอีกอันนึงจะเป็นสลิง ที่ติดอยู่กับขาเบรกหลัง เพื่อที่ว่าเมื่อคุณกดเบรกหลัง ระบบ ซี บี เอส คืออะไร ระบบ ซี บี เอส เนี่ย ถ้าเกิดคุณเบรกหลังเบรกหน้าจะทำงานด้วย นั่นเท่ากับว่าเมื่อคุณกดเบรกหลังมันไม่ได้ดึงแค่สวิตช์มันดึงสลิง ซี บี เอส ตัวนี้เพื่อทำให้เบรกหน้ามันทำงานไปพร้อมๆกันด้วย ด้วยความเป็นเวฟอย่างที่ผมบอกไป ยี่สิบแปด ปีกับ สิบเก้าล้านสามแสนคันไม่ธรรมดาแน่นอน กับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบ กิโลบวกๆ ถ้าเกิดคุณกำลังหารถไปใช้งานไม่แปลกใจเลยว่าทำไม ยี่สิบแปด ปีเขาขายได้ สิบเก้าล้านสามแสนคัน และนี่ก็คือ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ซึ่งเป็น Special Edition นะทุกคนเป็นเวฟสีขาวที่มาพร้อมกับสีล้อทองไหมและที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือโช้คหลังของเขาก็จะเป็น Profender ที่สามารถปรับ preload rebound ได้นะ คือเวฟมันเป็นโช้คคู่อยู่แล้ว แต่อันนี้ก็คือจากทาง Profender เขาก็จะสามารถปรับ preload ตรงนี้ แล้วก็ rebound ตรงนี้ได้นะ และนี่ก็คือ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ต่อรหัสด้วย R เป็น เอช ทู ซี Edition ที่จะมาพร้อมกับโช้คของ Profender นะทุกคนก็คือนอกจากสีแล้วก็ลาย Stripe แล้วก็ล้อสีทองไหมของเขาแล้ว เขาจะมาต่อท้ายด้วยรหัส R ซึ่งจะมาพร้อมกับโช้คจากทาง Profender ที่สามารถปรับได้นะ คืออันนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ผมบอกไว้ว่าไม่ธรรมดานะ